เสร็จอีกหนึ่งผลงานจ้า นี่ผลงานชิ้นที่สองนะคะ จากทีมงานแม่หมวยนะคะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวแม่หมวยพาไปดูใกล้ๆนะจ๊ะ ค่ะ ว่ามีดอกอะไรบ้าง ดูมุมนี้ก่อนเนาะ ดูมุมนี้ก่อนจ้า เห็นไหม ข้างบนจะมีดอกกล้วยไม้ค่ะ ม่วงอมชมพูนะคะ แล้วก็มี รู้ไหมคะว่านี่คือดอกอะไร อย่าลืมฉัน นี่เลยค่ะ คือดอกอย่าลืมฉันนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยจ้า นะ เห็นไหมคะ เห็นไหม สวยค่ะ สวย ค่ะ นี่ค่ะ เป็นดอกอะไรนะ ดอกบัวดินใช่ไหมคะ ดอกสีขาว ดอกบัวดินใช่ไหมคะ เนาะ หรือว่าดอกอะไรแม่หมวยลืมชื่อนะคะ ขอโทษค่ะ แม่หมวยเรียกดอกบัวดินนะคะ อันนี้ดอกอะไรนะ คิวลิกใช่ไหมคะ เนาะ น่าจะใช่ใช่ไหมคะ สีสวยมาก แม่หมวยชอบสีม่วงจ้ะ เนาะ อืม นี่เป็นผลงานชิ้นที่สองนะคะ สำหรับวันนี้เนาะ ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ ในตุ๊กตาเริงระบำ แล้วก็กุหลาบม่วงค่ะ กุหลาบม่วงจ้ะ สวยๆทั้งนั้นเลย ค่ะ ลงมาตรงนี้ก็อย่าลืมฉันอีก เห็นไหมคะ สวยมากจ้ะ นะ ฝั่งนู้นก็จะเป็น เห็นไหมคะ ดอกกล้วยไม้จ้า ไปแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะกลับไปนอนละ ง่วงละ อ่า ดึกมากแล้ว สวัสดีจ้า